สินค้าที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิต สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า สินค้าประเภทใดที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์บ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ น้องๆเคยเรียนเรื่องสินค้ากันเมื่อชั้นป .หนึ่ง และป .สอง นะครับ ในป .สาม นี้เราจะมาเรียนรู้ว่าสินค้าประเภทใดบ้างที่เราต้องใช้ในการดำรงชีวิตกันบ้าง เรามาทบทวนความหมายของคำว่าสินค้าก่อนนะครับ สินค้าหมายถึงสิ่งที่สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ น้องๆรู้กันแล้วว่าความหมายของสินค้าคืออะไร คราวนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆจะได้รู้จักกับเจ้าสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์กันครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆครับ สินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เราเรียกกันสั้นๆว่าปัจจัยสี่นะครับ คราวนี้เรามารู้จักความหมายของสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าปัจจัยสี่กันนะครับ ปัจจัยสี่คือสินค้าที่ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านร่างกายของมนุษย์เรา เพราะการที่มนุษย์เรามีชีวิตอยู่ได้นั้นต้องอาศัยปัจจัยสี่ซึ่งปัจจัยสี่นั้นประกอบไปด้วยอาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าปัจจัยสี่มีความสำคัญกับน้องๆยังไงบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยครับ เรามาเรียนรู้กันครับว่าปัจจัยสี่อันดับแรกคืออะไร นั่นก็คืออาหาร อาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคนเรานะครับ เพราะอาหารเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโต แถมการรับประทานอาหาร ถ้าเราเลือกรับประทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์ด้วยแล้ว ร่างกายของเรานั้นก็จะแข็งแรง เพราะอาหารที่มีประโยชน์นั้นทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทาน และยังช่วยให้เราไม่เจ็บป่วยด้วยนะครับ ซึ่งอาหารก็ถือเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเรานะครับ เช่น ข้าว ผลไม้ ผัก นม เป็นต้น น้องๆครับ ปัจ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆครับ ปัจจัยแรกของมนุษย์คือ อาหาร ที่มนุษย์เรานั้นมีร่างกายแข็งแรงได้ สาเหตุหลักๆก็มาจากสารอาหารที่มนุษย์เรานั้นรับประทานเข้าไปยังไงเลยครับ ดังนั้นเราควรรับประทานอาหารให้ได้ครบห้าหมู่ ให้น้องๆเลือกว่าภาพใดต่อไปนี้ ภาพใดเป็นภาพอาหารที่มีประโยชน์ ลูกอม ขนมกรุบกรอบ ก๋วยเตี๋ยว น้ำอัดลม ข้าวผัดกระเพราไข่ดาว ปัจจัยสี่อย่างที่สองน้องๆตอบได้ไหมครับว่าคืออะไร ถูกต้องนะครับก็คือที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ ที่อยู่อาศัยหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าบ้าน บ้านนั้นคือสถานที่ที่คนเราใช้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ใช้พักผ่อนนอนหลับ ใช้ทำการบ้าน ใช้ทำกิจกรรมสำหรับครอบครัว ใช้รับประทานอาหาร เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ น้องๆครับ บ้านไม่ใช่แค่เป็นที่ที่ใช้ทำกิจกรรมได้อย่างเดียว แต่บ้านนั้นยังช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัยจากอันตรายต่างๆด้วยแหละครับ ซึ่งที่อยู่อาศัยก็เรียกว่าเป็นสินค้าที่จำเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ ตึกแถว เป็นต้น รู้ว่าบ้านมีความสำคัญขนาดนี้แล้ว อย่าลืมช่วยกันดูแลบ้านให้น่าอยู่ด้วยนะครับ น้องๆครับ ลองทำกิจกรรมกันครับ ภาพใดเป็นวิธีการดูแลบ้านให้น่าอยู่ ภาพพลอยช่วยแม่กวาดบ้าน ภาพเบิ้มนั่งเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ ภาพเพลินไม่เก็บที่นอนหลังตื่นนอน ต่อไปนะครับเรามาดูปัจจัยสี่อย่างที่สามนั่นก็คือเครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มได้แก่เสื้อผ้าที่เราใช้สวมใส่เพื่อช่วยปกปิดร่างกายประโยชน์ของเครื่องนุ่งห่มนอกจากจะช่วยปกปิดร่างกายแล้วยังช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยครับเช่นผ้าห่ม เสื้อผ้า ผ้าพันคอ ถุงเท้ารองเท้าเป็นต้นสิ่งเหล่านี้เราก็เรียกว่าสินค้าครับและยังมีความจำเป็นอีกด้วยนะครับน้องๆ เรามาดูอีกหนึ่งกิจกรรมกันนะครับถ้าอากาศหนาวน้องๆควรแต่งกายอย่างไร ภาพเด็กใส่เสื้อกล้าม ภาพเด็กใส่เสื้อกันหนาว ภาพเด็กนอนห่มผ้าห่ม มาถึงสิ่งสำคัญปัจจัยสี่อันดับสุดท้ายคือ ยารักษาโรคครับ ยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยหรือโรคภัยต่างๆน้องๆครับมนุษย์เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่จะต้องเจ็บป่วยหรือไม่สบาย ก็ได้เจ้ายารักษาโรคตัวนี้แหละครับที่จะทำให้ร่างกายเรานั้นกลับมาหายเป็นปกติ รู้กันอย่างนี้แล้วเวลาน้องๆไม่สบายต้องไม่ลืมที่จะทานยากันด้วยนะครับซึ่งยารักษาโรคที่เราเรียกว่าสินค้าอีกชนิดหนึ่งนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตนะครับ เช่นยาแก้ไอ ยาแก้ปวดหัว ยาหม่องเป็นต้นครับ ให้น้องๆเลือกนะครับว่าถ้าน้องๆเกิดไม่สบายควรรับประทานอะไร ภาพยา ภาพขนม เป็นยังไงครับวันนี้น้องๆได้รู้ไปแล้วว่าปัจจัยสี่นั้นมีความสำคัญต่อมนุษย์เราอย่างไรถึงแม้ปัจจุบันจะมีสินค้ามากมายให้เราเลือกซื้อแต่ก็มีปัจจัยสี่นี่แหละครับที่มนุษย์ทุกคนขาดไม่ได้เลยแหละครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ถึงเวลาทำกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆ ให้น้องๆดูภาพแล้วตอบว่านี่คือปัจจัยสี่ชนิดใด ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยครับ ที่อยู่อาศัย นี่คือปัจจัยสี่ชนิดใด ยารักษาโรค นี่คือปัจจัยสี่ชนิดใด อาหาร นี่คือปัจจัยสี่ชนิดใด เครื่องนุ่งห่ม น้องๆทำกันได้ไหมครับ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยว่าที่น้องๆทำไปนั้นถูกต้องหรือเปล่า รูปบ้านเป็นปัจจัยสี่ชนิดที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์ครับ รูปยาเป็นปัจจัยสี่ชนิดยารักษาโรคครับ ซึ่งยาเป็นสินค้าที่เราทุกคนต้องใช้ยามเราเจ็บป่วย รูปอาหารเป็นปัจจัยสี่ชนิดอาหารเป็นสินค้าจำเป็นอย่างยิ่งของเรานะครับ รูปเสื้อผ้าเป็นปัจจัยสี่ชนิดเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งสินค้าเครื่องนุ่งห่มก็มีความสำคัญให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเรา วันนี้น้องๆทราบแล้วว่าสินค้าที่ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง และมีความสำคัญต่อมนุษย์เราอย่างไร น้องๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ